สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาทำการ เปลี่ยนกระถางให้กับว่านสี่ทิศนะคะ ต้นนี้ก็คืออันแฟลตโกนะคะ ที่เขาออกดอกเสร็จแล้วนะคะ จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับการย้ายหัวนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงใบของเขานะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงใบแล้วก็เลี้ยงหัวของเขาเพื่อที่เราจะได้แบบดูดอกเขาในฤดูกาลถัดไปนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องทำการตัด ช่อดอกของเขาทิ้งไปก่อนนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดให้ชิดไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเกะกะนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็หากระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ควรจะเปลี่ยนหลังจากที่เราไม่ได้รดน้ำนะคะ ให้ดินเขาแห้งๆหน่อยนะคะ แต่ถ้า เพื่อที่จะไม่ให้เลอะมือเรานะคะ แล้วเวลาที่ดึงออกจากกระถางก็จะง่ายกว่า เรารดน้ำให้เขาแฉะๆนะคะ ดินปลูกนะคะสำหรับดินปลูกมุมเกษตรก็ใช้เป็นดินปลูกทั่วไปนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกนิดนึงนะคะ จะเป็นขี้วัวหรือว่ามูลไส้เดือนหรือว่าขี้ค้างคาว มูลค้างคาวหรือว่ามูลวัวหรือมูลไส้เดือนก็ได้นะคะ ติดคำว่าขี้นะคะ เพื่อนๆก็ให้อภัยด้วยนะคะ ก็ผสมกับแกลบแล้วก็ดินปลูกทั่วๆไปนะคะ ถ้าไม่มีดินปลูกหรือว่ามีพิษมอสก็ใส่พิษมอสก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีอะไรก็สามารถใช้ดินร่วนนะคะ ผสมกับ ทรายนิดนึงแล้วก็ผสมกับแกลบก็ได้ หรือว่าขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ ว่านสี่ทิศเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายถ้าเราเลี้ยงดูใบเนี่ยง่ายมากนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยงให้ดูดอกเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะคะ ตอนที่แบบ ก่อนที่เราจะเอามา ปลูกเนี่ยเราก็ต้องแบบเอาไปแช่เย็นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ โอเค เมื่อเราได้ดินปลูกแล้วเราก็เอาหากระถางนะคะ ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ในการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงใบเลี้ยงหัวของเขานะคะ เราก็ควรที่จะใช้กระถางนะคะ ที่ก้นลึกอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยควรจะ7นิ้วนะคะ อย่างน้อยควรจะ7นิ้วนะคะ แล้วก็ ปากต้องกว้างหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้เขาเติบโตนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ถ้ามีกระถางที่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ สัก6นิ้วนะคะ แต่ว่าก้นลึกๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นแท็กของเขานะคะ เราเก็บไว้เนาะ เราปลูกวันที่ 29 นะคะ เดือน 11 ปีที่แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 13 นะคะ เราก็ ค่อยๆดึง นี่เห็นไหมรากของเขานะคะ โผล่ออกมาตรงนี้ เราค่อยๆดึงเขานะคะ เวลาดึงเนี่ยให้เราทำแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ให้คว่ำกระถางลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขามาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นระบบรากของเขาไหมคะ นี่ก็จะเป็นระบบรากของเขานะคะ รากเยอะเลยนะคะ กำลังโตเลยนะคะ มุมเกษตรยังไม่ทันได้ใส่ดินเลยนะคะ มัวแต่รีบรื้อกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> หลังจากเราใส่ขุยมะพร้าวนะคะ เราก็เติมดินลงไปนะคะ ถ้าจะใส่พวกเพอร์ไลท์อะไรพวกนี้ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ดินร่วนซุยนะ แต่มุมเกษตรไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แกลบ ใส่แค่แกลบนิดหน่อยนะคะ หรือว่าใครที่จะใช้ขุยมะพร้าวด้วยก็ได้นะคะ โอ้ ลึกเกินไปนะคะ โอเค จากนั้นนะคะมุมเกษตรจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ นิดนึงนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรขี้เกียจใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ออสโมโคสจะได้อยู่นานๆนะคะ ใส่ยากันแมลงนิดนึงนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ ไม่ใส่ปุ๋ย ละลายช้านะคะ หรือว่าออสโมโคสก็สามารถใส่เป็นปุ๋ยพวกบำรุงใบบำรุงหัวได้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็เอาเขามาวางนะคะ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเขานะ อย่าไปกดเขานะคะ เนี่ยกระถางที่เราควรจะใช้เนี่ยก็คืออย่างน้อยขอบของกระถางเนี่ยต้อง1นิ้วครึ่งขึ้นไปนะคะ จะได้แบบมีพื้นที่ให้หัวเขาเติบโตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากระถางแคบกว่านี้เนี่ยก็คือพื้นที่ในการเติบโตของเขาก็จะน้อยนะคะ อาจจะทำให้เขาไม่โตได้นะคะ พืชจะโตได้เนี่ย ก็จะมีปัจจัยอยู่หลักๆอยู่ก็คือเขาจะต้องมีดินที่เหมาะสมนะคะ ความชื้นที่เหมาะสม แล้วก็ในเรื่องของ พื้นที่นะคะในการเจริญเติบโตนะคะ ถึงแม้ว่าไม้ของเราจะอยากโตแค่ไหนถ้าไม่มีพื้นที่นะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องพื้นที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ปลูกไม้กระถางนะคะ ถ้าอยากจะให้ต้นโตนะคะ ก็ขยายขนาดกระถางนะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาโตขึ้นตามขนาดของกระถางด้วยนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความชื้นนะคะ เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะ ความชื้นสำคัญ แต่ว่าคือชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ บางไม้บางสายพันธุ์นะคะ ถ้าแฉะเกินไปเขาก็จะเน่านะคะ โอเค มุมเกษตรจะใช้แกลบนะคะ ปิดหน้าดินของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขา ชื้นนะคะ อยู่ตลอดนะคะ ทำให้ความชื้นเนี่ยระเหยได้ช้าลงนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เคาะๆนิดหนึ่งนะคะ เคาะๆเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยไปเติมช่องว่างนะคะ ที่ อยู่ ระหว่างกระถางนะคะ เห็นไหมเมื่อเราเคาะแบบนี้เนี่ย ดินเขาก็จะลดลงไปนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เอาเขาไปรดน้ำนะคะ เราทำการรดน้ำให้เขานะคะ ให้ชื้นๆให้ชุ่มๆนะคะ ชุ่มชื้นให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้มั่นใจนะคะว่าเขาชื้นทั่วแล้วนะ โอเค หลังจากที่เรารดน้ำเขาแล้วนะคะ มุมเกษตรเนี่ยก็จะใช้วิธีการนะคะ เอาเขาไปวางไว้ในร่มนะคะ ในร่มหรือว่าในจุดที่แสงแค่ลำไรนะคะ สัก 3 วันนะคะ ถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็สามารถที่จะขยับเขาออกแดดได้นะคะ เพื่อที่จะให้ไม้เขาปรับตัวนิดนึง เพราะว่าบางทีเราถอดกระถางเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนรากของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรารอให้เขาฟื้นตัวนิดนึงแล้วเราค่อยขยับเขาออกแดดก็ได้นะคะ จะทำให้ไม้ของเราเนี่ยฟื้นตัวได้ไวกว่านะคะ วันนี้มุมเกษตรก็ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก มุมเกษตรก็ <laughs> จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนกระถางให้กับว่านสี่ทิศที่เราปลูกเขาดูดอกจน ดอกเขาแห้งไปแล้วนะคะ ที่จริงไม่จำเป็นต้องให้ดอกเขาแห้งขนาดนี้ก็ได้นะคะ แค่ดอกเขาเริ่มเหี่ยวเราก็สามารถที่จะตัดแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาได้แล้วเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ อยากจะให้ดอกเขารวยเหี่ยวแล้วค่อยตัดมาปลูกแบบมุมเกษตรก็ได้นะคะ ของมุมเกษตรก็คือไม่มีเวลาทำนะคะ ก็เลยรอจนกระทั่งตอนนี้นะคะ ก็ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามนะคะ การเจริญเติบโตของไม้หัวนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะทำต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งตอนถึงที่แบบมุมเกษตรขุดเขาขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเอาเขาไปพักแล้วก็เพื่อที่จะได้ดูดอกในฤดูกาลต่อไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มี ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงว่านสี่ทิศนะคะ อยากจะแบ่งปันให้มุมเกษตรก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันแนะนำกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่อยากจะลองปลูกต้นว่านสี่ทิศนะคะ ก็สามารถ ติดตามมุมเกษตรนะคะ หรือว่าค้นหาคลิปเก่าๆของมุมเกษตรเกี่ยวกับวิธีการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ แล้วก็ติดตามมุมเกษตรเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับว่านสี่ทิศแล้วก็ไม้อื่นๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ